ทางออกก็มี ห่วย
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามบ่ายๆพี่น้อง
เป็นหยังคือไห้ ย่านตะบุ้มบ่
<laughs>
เสียงใหญ่
ไปทางใดน้องดำ สายไฟ ลุงเพิ่นมายังล่ะเช้านี่ ลุงอันนี้นะ เออ พ้อกับซ่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง โอ้ ลุงกลมปาด สิมาดำอยู่นี่บ่ได้เนี่ย <laughs> โอ้ย เห็นน้องเขยยืนนี่อยู่ซื่อๆบ่ได้ลุงกลมนี่ โอ้ สิมาดำปูนใส่น้องเขยได้เพิ่นนี่นะ บ่ได้ บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเทพื้นระเบียงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เทกันเปื้อนเนาะ โดย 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 <laughs> เทให้มันเปื้อนบ่ เทให้มันเปื้อนกว่าเก่าเพิ่นว่า พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพู้นแหละคือสิแห้ง เข้าทางในก็ยังบ่ได้ซ้ำนี่ มีทางเข้าในซ้ำ เทเช้านี่บ่พ่อเฒ่าทางนี้ โอ้ โดย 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 แน่ ไดเพิ่นก็แล้วแหละ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ทางไดเรียบร้อย เพิ่นทางมื้อเช้านี่ เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า โอ้ แนวกวดเพิ่นก็คักขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทางใดมันต่ำเพิ่นก็กวดไปใส่เพิ่นว่า เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นกองเด้พี่น้องเอ้ย สูตรทางนี้นะ บ่คือทางบ้านปัง ทางบ้านปังเพิ่นสิเฮ็ดเป็นกองเลย เพิ่นสิเฮ็ดเป็นกองเป็นกองแล้วก็ตีปูน ตีปูนแตกแล้วก็เอาหินมาโหยๆใส่แล้วก็กวาดให้มันเพียงกัน แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิกอยปูนทั้งใส่โม่เลยทางนี้เนาะ หรือว่าบ้านปังบ่มีโม่บ่เนาะ หรือเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่น เนี่ย ทางนี้เพิ่นมีโม่พี่น้อง เพิ่นตักใส่โม่ใส่โม่เลยเพิ่นว่า โอ้ แผนกเทพื้นก็เท แผนกปูกระเบื้องก็ปูข้างในพี้ เบิ่ง มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย เออ ลุงกลมเฮ็ดหลายแผนกอีหลีเนาะลุง โอ้ เฮ็ดหลายแผนกอีหลีคะแนนนี่ ทั้งเทพื้น ทั้งมาอัน เอาปูนให้ผู้ปูกระเบื้องอีก โอ้ เด้ ปูนปูกระเบื้องเพิ่นสิตักมาไว้เดี๋ยวนี้ ไปค้ำคุมโม่คือเก่าเพิ่นนะ ไปใช่ไร จั่งใดบ่ใคร งานหนักแน่เนาะมื้อนี้เนาะ เทพื้น
สบายดี
โดย
รับตั้งแต่
ตั้งแต่เพื่อสิฮอบอันฮ้านเนาะ ที่ทำงานหนักมื้อนี้ โอ้ เขยแหล่ก็ตักหินอยู่เบิดมื้อเพิ่นว่ามื้อนี้ โดย โดย สบายดีลุงแหล่
สบายดีพี่น้อง
ปาดโธ่ เจอศึกหนักบ่มื้อนี้ ศึกหนัก ศึกหนักเพิ่นว่า โอ้ แล้วเพื่อสิเต็มโม่ จักสิแม่นจักหลัวพี่น้องเอ้ย โอ้ ใครเนี่ยแต่มีโม่เนาะใคร ถ้าไปผสมอันแบบธรรมชาติธรรมดาคือเก่าเนาะ โอ้ แฮงสิหนัก อันนี้ยังดีอยู่ได้ ตักใส่ซื่อๆ โม่สมใหม่
ไก่เตี้ย
แดดฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้
กินนี่ก็ซิวนี่ เราก็เมา
ฮะ
เราก็เมา
เราก็มาปอดก้อยปลาซิวว่ายังบ่มันสุกเลยนี่ ปาดเถอะ
น้ำก็ได้ โอ้ย
หมกเอียกใส่นี่ โอ้
อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม เอื้อยสิเมื่อแล้ว เอื้อยสิเมื่อแล้ว แนมคักแล้วครับผม
เข้ามา เข้ามา เข้ามาว่าซั่น ฮ้องรถเข็นเลยเด้อ พ่อใหญ่พามเรียกรถเข็นแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้องให้รถเข็นเขาไปเอาปูนเลยเด้อบาดนี้ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวเพิ่นซ่าเนี่ยก็คือปูกระเบื้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิอยากซ่าๆแน่ เพราะว่าเป็นงานละอิดละอ่อนละอิดละเอี้ยว งานละเอียดแน่เด้ ปูกระเบื้องเนาะ บ่คือเฮาเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดแนวอื่นก็บ่ละเอียดปานใดก็แล้วผ่านได้ว่าซั่นซะ แต่ว่ากระเบื้องนี่ โอ้ ต้องละเอียดละออแท้ๆเด้ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำเพิ่นก็งดไปซะก่อนว่าซั่น พากันมาลุมเทกันเปื้อนเทระเบียงก่อน โอ้ เจ้าแคทพี่น้องเอ้ย ได้บ่ปลานะ ฮะ เออ เก็บเบิดละ ป้าป้า เก็บเบิดแล้วเบิดละ ติโต ไหนๆ หามาเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ในเนี่ยนะ ฮะ เจาะหลอดไฟ หลอดไฟบ่นั่นน่ะ
หลอดไฟเด้อ
เอ้า มันสิหุ่งจังได๋บัดนี้
โอ้ เขาเจ้าก็เอาไฟขึ้นเทิง
เออ มันมาหุ่งนะหั่น เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่เคยเห็นดอก เอา หุ่งนะหั่นบ่หำ มันหยัง คือควันกุ้มเลย
จัก หึ พอดีเลยคน
ลาดโธ่ ยาวยาวยาว ว่าใครยาว
เอามาเทนะอยู่นั่นแหละ ใครไปเทข้างนอก ผมรู้มันถึงเท่าไหร่
จวดจ๊าด จวดจ๊าดเพิ่นว่า พี่ก็สิเอาให้แล้วให้พี่เลยพี่น้องเอ้ย โพดโพได้สร้างเมาขนาด ฮะ ปูนยังสอบเดียวนึง อ้าว อ้าว เจ้าเอ๋ย น้องเติ้ลสิรับแล้วเติ้ลนะ
มึงเห็นยังดำ
หลับบ่หำนะ โอ้ย อยากนอน
ปลาที่มันอยู่ คนจนหลับ บ่ต้องมาดอก
หลับพี่น้องเอ้ย
โอ้
แล้วลูกชายข่อย
คาเหล็ก
โอ้ ทีมโม่ก็โม่ บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เมาขนาดเลย โอ้ ลุงเพิ่นมาคุมเองเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ไปสู่คู่สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดี